เติมฟิลเลอร์ใต้ตาไปเป็นก้อนเป็นลำอย่างนี้อย่างนี้เกิดจากอะไรได้บ้าง แล้วก็แก้ไขยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับสาเหตุหลังเติมฟิลเลอร์ใต้ตาไปแล้วเกิดเป็นลำหรือว่าเป็นก้อนนะครับจริงๆก็มีประมาณสัก 3-4 สาเหตุ สาเหตุแรกเลยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของตัวคุณลักษณะของตัวฟิลเลอร์นะครับความแข็งหรือว่าการกลืนกับผิวที่แตกต่างกัน บางยี่ห้อก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ในการเติมใต้ตานะครับเนื่องจากมีความแข็งที่มากเกินไป การกลืนกับผิวที่ไม่ได้ดีมาก หลังเติมไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นลำหรือว่าเป็นก้อนได้ง่ายนะครับส่วนสาเหตุที่2นะครับก็ขึ้นกับตัวคุณภาพผิวนะครับหรือว่าความ firm ของผิวบริเวณใต้ตาที่เราจะเติมกัน ในบางเคสนะครับหรือว่าคนไข้บางรายนะครับตัวบริเวณใต้ตาเนี่ยผิวเนี่ยค่อนข้างบางมากเลยนะครับไม่สามารถที่จะ hold volume ของตัวฟิลเลอร์ได้ หลังเติมไปแล้วก็อาจจะเกิดเป็นลำหรือว่าเป็นก้อนขึ้นมาได้ แล้วก็สุดท้ายนะครับสาเหตุที่ 3 ก็คือประสบการณ์แล้วก็เทคนิคของคุณหมอที่เติมเองนะครับก็แนะนำว่าให้เติมกับแพทย์ที่มีประสบการณ์นะครับผ่านการ training มาก่อนนะครับแล้วก็ไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยให้ไปเติมกับคนที่ไม่ใช่หมอนะครับหรือว่าหมอกระเป๋าที่เราเรียกกันนะครับการแก้ไขนะครับก็ขึ้นกับว่าตัวที่เป็นลำเป็นก้อนเนี่ยมันเกิดจากอะไร เกิดจากปริมาณฟิลเลอร์ที่เยอะเกินไปหรือเปล่า เกิดจากการเติมผิดชั้นหรือว่าชั้นไม่เหมาะสมหรือเปล่านะครับซึ่งการแก้ไขก็แตกต่างกันขึ้นกับเคส by เคสเลย กรณีที่เกิดเป็นลำหรือว่าเป็นก้อนเนี่ยดีที่สุดนะครับก็แนะนำให้เข้ามาพบแพทย์โดยเร็วที่สุดเลยสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับหรือว่ามีความเห็นอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวตัวผมเนี่ยจะเข้ามาตอบเองให้ทุกคอมเมนต์เลยครับ